ค่ะ มีลูกค้าเข้ามาปรึกษานะคะว่าการส่งช่อเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับแฟนนะคะ เราสามารถจะส่งได้เลยไหมจะส่งได้ตลอดช่วงเวลาได้ไหม จริงๆได้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีข้อแตกต่างกันนิดนึง คือสำหรับคุณผู้หญิงนะคะแต่ผู้หญิงโดยส่วนตัวนิสัยของผู้หญิงนะจะชอบความโรแมนติกชอบการเซอร์ไพรส์อยู่แล้วนะคะ สามารถจัดส่งช่อดอกไม้ในที่สถานที่ทำงานสถานที่สาธารณะได้เลยนะคะ เพราะผู้หญิงก็จะชอบความมุ้งมิ้งความน่ารักนะคะ ความโรแมนติกอย่างนี้นะคะ ชอบการแสดงออกที่แบบชัดเจนนะคะ สำหรับการส่งช่อดอกไม้ก็จะเป็นการเซอร์ไพรส์ที่ผู้หญิงแบบว้าวมากๆเลยนะคะค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชายนะคะ จากประสบการณ์ที่ตูนเคยไปส่งช่อมานะคะ คุณผู้ชายอาจเราต้องสังเกตแฟนเราก่อนว่าเขามีเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงไหมนะคะ บางคนโลกส่วนตัวสูงเขาอาจจะไม่ชอบให้เราอะไปส่งช่อดอกไม้ในสถานที่สาธารณะ เช่นร้านอาหารที่คนเยอะๆ หรือว่าสถานที่ทำงานที่เพื่อนร่วมงานเยอะๆแบบนี้นะคะ ผู้ชายส่วนใหญ่นะคะจะชอบให้เป็นการโรแมนติกแบบภายในนะคะกับเช่นเราสามารถเอาช่อดอกไม้นั้นไปเซอร์ไพรส์ในบ้านนะคะไปเซอร์ไพรส์ในบ้านได้ แอบไว้ในรถได้นะคะเซอร์ไพรส์ไว้ในรถได้นะคะ ที่ที่เป็น p r i v a t นิดนึงนะคะ ผู้ชายอาจจะมีความโรแมนออกเขาจะแสดงความโรแมนติกออกมาให้เรามากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ ลองไปใช้เทคนิคนี้กันดูนะคะ